เนื้อหาภายในคลิปนี้จะเป็นรวมเทคนิคที่ใช้ได้หลังจากเข้า HardMode แล้ว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย หลังจากเข้าสู่ HardMode แล้วความต้องการในการใช้เงินนั้นจะพุ่งสูงมาก แต่ผมมีวิธีหาเงินง่ายๆที่ใครก็สามารถทำได้ โดยใช้เพียงแค่ crystal shard เพียงแค่อันเดียวเท่านั้น เมื่อคุณได้ crystal shard มาแล้วก็ให้ขุดหลุมกว้างขนาดสองคูณสอง จากนั้นก็มาแพลตฟอร์มที่ด้านบนมุมขวาของหลุมที่เราขุดไว้ จากนั้นก็ใช้ค้อนทุบให้เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ลองวาง crystal shard ที่อีกด้านหนึ่งของบันได ถ้ามันเป็นแบบนี้แสดงว่าได้ผล จากนั้นก็แค่กดคลิกซ้ายค้างไว้เลย โดย crystal shard หนึ่งพัน อันนั้นจะขายได้ที่ราคาประมาณหนึ่งแพลตินัม เบคอนนั้นเป็นอาหารประสิทธิภาพสูง อยู่ในระดับเดียวกันกับอาหารทองคำ แต่ว่าหาง่ายกว่า โดยผมจะฟาร์มเบคอนจากพิกโลนาต้าที่ซื้อได้จาก party girl ในระหว่างที่กำลังจัดปาร์ตี้อยู่เท่านั้น แต่ถ้าอยู่นอกเวลาปาร์ตี้ เราสามารถซื้อ party center จาก party girl เพื่อเรียกอีเวนต์ปาร์ตี้ได้ แต่อีเวนต์ปาร์ตี้ที่เกิดขึ้นด้วยวิธีนี้ party girl จะไม่มอบเค้กให้เรา เมื่อเราเรียกอีเวนต์ปาร์ตี้แล้ว party girl จะขายพิกโลนาต้า โดยราคาปกติจะอยู่ที่หนึ่งโก แต่ในเมื่อเรามีวิธีปั๊มตังค์แล้ว เราก็ซื้อมาให้หมดเลย ส่วนวิธีทำลายพิกโลนาต้าอย่างรวดเร็วนั้น ให้เราใช้ hook ในการเกาะใต้บล็อกแบบนี้ มันจะมี hook บางอันที่ไม่สามารถทำได้ ถ้าทำไม่ได้ให้ลองเปลี่ยน hook ดู จากนั้นให้วางตรงเชือกของ hook ในตำแหน่งที่เชือกของ hook นั้นอยู่ติดกับบล็อกด้านบน จากนั้นก็กดคลิกซ้ายค้างได้เลย และนี่คือรูปเปรียบเทียบระหว่างเบคอนและ Golden Delight อย่างที่เห็นเลยว่าทั้งสองอย่างนี้มีความแตกต่างเพียงแค่ระยะเวลาของ buff เท่านั้น Iron Rod นั้นมีประโยชน์มาก ไม่ใช่แค่ช่วยในการก่อสร้างเท่านั้น แต่ยังช่วยในการบินได้อีกด้วย มันเป็นไอเทมชิ้นหนึ่งที่มีประโยชน์มากๆ โดยเฉพาะช่วงเริ่มต้น HardMode ที่เราจะไม่มีปีกใช้แบบนี้ โดยที่ Iron Rod นั้นสามารถซื้อได้จาก เอ็น พี ซี วิสาจ เอ็น พี ซี ตัวนี้จะเริ่มเกิดตั้งแต่เข้าสู่ HardMode ช่วงแรกๆเลย โดยที่มันจะสุ่มเกิดตามถ้ำต่างๆ แบบเดียวกับก๊อบบิน ในช่วง HardMode นี้เราสามารถทำพวกวงจรแบบครบวงจรได้แล้ว ดังนั้นผมจึงสอนวิธีทำน้ำพุหัวใจ ก่อนอื่นเลยนี่คือรายการไอเทมที่คุณต้องมี โดยส่วนใหญ่นั้นสามารถซื้อได้จาก Steampunker ซึ่ง เอ็น พี ซี ตัวนี้จะเริ่มเกิดหลังจากที่เรากำจัดบอส Mechanic ได้ตัวใดตัวหนึ่ง ตัวแรกที่ผมแนะนำเลยก็คือ The Destroyer นะ เพราะมันง่ายดี เมื่อเรามีของครบแล้วก็ให้วางรูปปั้นหัวใจเป็นชั้นๆแบบนี้ ที่ต้องทำเลยก็คือ สิบ ชั้น นั่นก็เพราะว่ารูปปั้นหัวใจหนึ่งอันนั้นมันมี cooldown อยู่ที่ สิบ วินาที ถ้าเราทำสิบชั้นแบบนี้มันจะครบ loop cooldown ของรูปปั้นหัวใจพอดี เมื่อเราวางรูปปั้นเสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการวางวงจร ในส่วนนี้มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นใครที่ไม่รู้วิธีทำก็ให้ทำตามผมแบบเป๊ะๆเลย เพราะวงจรนี้ถ้าวางพลาดแล้วพังมันจะแก้เยอะมาก โอเค ตอนนี้วงจรก็เสร็จแล้ว และขั้นตอนนี้คือการเช็คว่าวงจรนั้นสมบูรณ์หรือเปล่า โดยสังเกตที่ไฟตรงกลางของโหนดแต่ละอัน ไฟมันจะต้องติดเพียงแค่อันเดียวเท่านั้น และจะต้องขยับไปทางขวาหนึ่งช่องทุกๆวินาที โดยเมื่อไฟดวงสุดท้ายติดแล้ว อันต่อไปที่จะต้องติดก็คืออันแรก เป็นการวนลูปไปครบวงจร หลังจากทดสอบวงจรแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือการลากสายไฟขึ้นมายังรูปปั้นหัวใจ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ง่าย เราจะลากสายไฟยังไงก็ได้เลย แต่แบบที่ผมทำนี่คือผมทำเผื่อไว้สำหรับรูปปั้นหัวใจที่จะวางเป็นสามแถวในอนาคต คือรูปปั้นที่วางติดกันมันจะผลิตหัวใจได้แค่สามดวงเท่านั้น ดังนั้นมันจึงต้องเว้นระยะห่างนิดนึง ในส่วนนี้มันไม่ค่อยมีประโยชน์ในการเล่นเกมสักเท่าไหร่ แต่ว่าผมแถมให้ก็แล้วกัน นั่นก็คือการใช้รูปไอเทมในการตั้งชื่อกล่อง และวิธีเขียนชื่อกล่องก็คือ วงเล็บก้ามปูเปิดตัว i colon และตามด้วย ไอ ดี ของไอเทม แล้วก็ปิดท้ายด้วยวงเล็บก้ามปูปิด โดยไอเทม ไอ ดี นั้นเราสามารถดูได้จากเว็บวิกิพีเดียของ Terraria และต้องเป็นเว็บ Official ของ Terraria เท่านั้น เพราะเว็บอื่น ไอ ดี มันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ และคลิป Part สี่ นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปของผมโปรดกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ